ถ้าคนอื่นทำได้ก็ให้เขาทำไป เห็นไหม มันไม่เห็นจะยากสักเท่าไหร่เลยอะ genius มีมภาพฮาจาก Facebook EP <coughs> เหี้ยอะไรไม่รู้ ค้นหางัวกินมะนาวต้นฉบับทำไมต้องให้งัวกินมะนาวไว้ผลิตนมเปรี้ยวค่ะ เฮ้ย genius ว่ะ เอ๊เสือชีต้าอยู่ไหนนะ <laughs> ได้อาหารมื้อเย็นแล้วงานนี้กูเซ็ตกูแน่มึง มันคืออะไรน่ะ จีบนะ จีบเหมือนกันเลยเขินจุง ไม่อะจีบไม่ติดแหกตาดูสิอื้อหือ เจ็บใจพาสาวมาออกเดทสาว เธอเราลืมเอากระเป๋าตังค์มาน่ะ ผมไม่เป็นไรงั้นเธอนั่งดูเรากินก็ได้นะ ตัวอร่อยไหมอร่อยสิที่เราสั่งมานั้นมันมีเบอร์เกอร์ด้วยนะดูนี่สิขอกินหน่อยไม่ให้กูเงินเรากะเงินรถจ่ายไม่ให้กินหรอกไม่แบ่งอร่อยเหลือเกินเนี่ยเพื่อนมึงออกไปกินข้าวกันกูยังไม่ได้อาบน้ำเลย เพื่อนไม่ต้องอาบน้ำแล้วมึงโอเคแล้วกูมึงแน่ใจนะเพื่อนแน่ใจที่หน้ามึงจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้ามึงก็หน้าตาดีอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องห่วง มึงแน่ใจนะเว้ย กูแทบไม่ไว้ใจมึงเลยวะอยากจะบอกทางร้านก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านว่าเปลี่ยนถุงใส่น้ำตาลเถอะครับได้โปรด ผ่านด่านตำรวจทีกูเกือบเข้าห้อง ICU เพราะหายใจไม่ทัน ผักบุ้งเนี่ยรัดีที่สุดเปีย จับได้ยังบีกาบีกาพระเจ้านี่มันโปเกมอนปิกาจูพัสซูโรวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านงั้นไปหาได้เปล่าได้ถึงละไม่มีคนอยู่จริงๆมึงก็ไม่อยู่ก็บอกได้ไงว่าวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านน่ะโง่ทึบจริงๆเลยนะเยอะฉันจะปกป้องโกหัง ดังฉากแต่ทำรับเสียงตะวัน โชคดีซื้อแว่นดำมากันสุดยอดจริงๆสุดยอดมากเลยนะคุณพิกโร่เอาละพักเที่ยงก็ได้เย้โสดนานแล้วจีบได้นะครับ ฝึกฝนมาหลายทศวรรษรับรองรับประกันไม่ให้เสียใจกับคุณภาพแน่นอนที่รักผมเพิ่งทำขนมเสร็จวันครบรอบของเราเลยนะสุดยอดมากเลยค่ะที่รัก ผมเกือบเป็นลม3 ครั้งเลยรู้ไหมแล้วเพิ่งเสร็จด้วยเมื่อกี้มึงช่วยบอกกูทีว่านั่นมันคือนมข้นใช่ไหมแล้วมันไม่ใช่น้ำสิ่งที่กูคิดใช่ไหมใช่ไหมโอเคน้องเติม95เต็มถังใช่ไหม ใช่ครับพี่เจอกันไปอีก มันก็เกินไปคนบ้าอะไรว่าจะสูบหนักสักขนาดนี้ใช่ไหมเจ้าของคลิป ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนผมรักโลกเลยซื้อรถไฟฟ้าโลก ถึงเองจะรักโลกมากขนาดไหนแต่ถ้านายซื้อรถไฟฟ้ามากูก็ไม่รับประกันเหมือนกันว่าโลกจะรักรถมึงนะเพื่อนเคยไหมโมเมนต์แบบนี้มองหน้ากันทั้งรถจนกูไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปหลบไว้ที่ไหน <laughs> แบบสถานการณ์แบบตึงเครียดมากอัดแน่นโคตรๆเลยคือแบบอัดแน่นจริงๆอ่ะเริ่มแม่งเสือกแนมหน้ากูด้วยกูถามจริงโรงเรียนไหนวะเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นปลดหนี้เพราะขี้คุณคำคมบาดดากกางเกงในบาดตูดมันต่างกันตรงไหนวะเฮ้ยแม่ถ้าเราไม่กินเบียร์ก็ไม่มีใครบังคับเราได้เพื่อนแม่ช่วยกูด้วยแม่ กูโดนเพื่อนข่มเหงแล้วก็โกนข่มขู่ไม่แดกเหล้าจะมาจับกกปากเลยแม่จบไปแล้วกับรายการมีภาพมหาจาก Facebook ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เจ๋ง TV และถ้าใครอยากจะสามารถแชร์มีมได้ เชิญเข้ากลุ่มเจ๋ง TV หรือว่ากลุ่มมีมเจ๋ง TV ก็ได้นะจ๊ะปลอไม่รับเว็บพนันกันนะจ๊ะ you know ไม่สามารถลงมีมอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่เว็บพนันก็พอบ๊ายบายจุ๊บๆ